สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาสูตรน้ำยาล้างจานนะคะถนอมมือมาฝากกันเลยค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะผสมกับน้ำร้อนค่ะ คนนะคะจนมะขามเปียกได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วพักไว้ค่ะ ตอนแรกเลยนะคะเราก็จะใช้ N70 นะคะประมาณ200กรัมค่ะ ได้ลักษณะอย่างนี้แล้วเราใส่เกลือนะคะ คนไปทางเดียวกันให้มันเป็นสีขุ่นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะสีมันจะเริ่มขุ่นนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ ค่ะขั้นต่อไปนะคะเราก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ ขั้นตอนนี้มันจะฟูขึ้นนะอย่าตกใจ <laughs> นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำร้อนค่ะ ที่เราต้มไว้เมื่อกี้ เทมันจะฟูขึ้นนะเพื่อนๆจะเห็นไหมฟูแล้วฟูอย่าตกใจนะคะประมาณ500 ซีซี เอาละค่ะ คนนะคะให้เบกกิ้งโซดาละลายหมดนะคะมันจะช่วยกำจัดคราบสกปรกได้ดีมากๆเลยนะคะจากคราบอาหารนะเศษมันหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้เบกกิ้งโซดานะคะที่ละลายกับน้ำร้อนไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคนนะคะให้เข้ากันนะคะรอสักแป๊บหนึ่งนะจนน้ำร้อนเนี่ยนะคะเย็นลงแล้วจะใส่น้ำหมักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คนนะคะคนสักแป๊บหนึ่ง ค่อยๆคนนะคะ มันจะได้วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็คน น้ำให้เข้ากันนะคะ คนจน N70 ละลายหมดนะคะ ค่ะพอมันเขาเรียกอะไรนะละลายหมดแล้วนะคะเราก็มาใส่ในส่วนของเกลือกันค่ะให้มันข้นขึ้นเนาะเหมือนที่เขาขายนะคะ เกลือเนี่ยเรากะกะเอานะเราอยากได้ข้นขนาดไหนเราก็หยุดใส่นะ นี่นะคะเริ่มใส่เกลือแล้วนะคะ N70 นะคะทำปฏิกิริยากับเกลือแล้วทำให้มันข้นขึ้นนะคะเกลือนะคะชื่อในการเคมีก็คือผงข้นอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะไม่ต้องซื้อมันเปลืองเนาะ วันนี้ใช้เกลือเม็ดมันค่อนข้างที่จะละลายช้าหน่อยนะ ต้องคนนานๆ ความข้นเราเอาความต้องการ ของเราอะ เราอยากข้นแค่ไหนก็แค่นั้นนะ นะคะคนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะมันจะเริ่มข้นแล้วนะคะเห็นไหม เราอยากได้แค่ไหนเราหยุดมือเลยนะคะหยุดมือในการใส่เกลือนะแต่อันนี้ของนุ้งเนี่ยเกลือมันยังละลายไม่หมดนะนุ้งก็คนเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมมันจะข้นแล้วก็สีสวยงามมากเลยนะคะ เราจะใส่น้ำหอมหรือไม่ก็ได้นะคะโดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่ค่อยใส่นะคะเพราะล้างจานเห็นไหม นี่นะคะ นิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ขวดกันนะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราใส่ขวดกันค่ะ จะได้ประมาณนะคะก็ประมาณ2ลิตร 2-3 ลิตรนะคะประมาณ 3-4 ลิตรนุกเอาแบบเข้มข้นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพในการล้างจานกันค่ะเราจะใช้นิดเดียวพอนะคะแล้วก็ดูดิว่าฟองมันขนาดไหนฟองเยอะมากเลยนะคะก็ทำง่ายๆนะคะสไตล์ Easy Home นะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะแล้วก็ประหยัดเงินเราด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเดี๋ยวนุกขอตัวไปล้างจานก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ